ต้องต้องต้องไปเลยไปเลยไปเลยนัดนัดปิด ถ้ามันไม่มาก็ดีไปถ้ามันมาก็เดี๋ยวเคลียร์ให้
สูบกูจะหมด
โยกโยกไปเอได้นะ
ไปป่ะไปป่ะ
ไปละไปละ
ย่องไปย่องไปย่องไป
เหมือนเหมือนเหมือนมันจะวิ่งกลับเหมือนมันจะวิ่งกลับเหมือนมันจะวิ่งกลับ
นับไปเลยนับไปเลย
อยู่นี่
ไปไหน
อยู่นี่ละ
ไปเอไปเอไปเอไม่ใช่เข้าซ้าย ย่องไป
ไม่เคยพากูเลยเหรอ
เดี๋ยวตามไป เฟกก่อน
ไป
ถ้ากูแตกอ่ะ
ไป
โอ้โหมันเห็น
เอ้า
มันเห็น
ไม่ตาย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 
ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่มีนะนั่น
ไม่มี
ไม่มีลูกตานะ
ไม่มีใครอยู่เอเลยไม่มีใครอยู่เอเลยเชื่อกูเชื่อกู
โอเค นะโอเคนะไม่มีใครอยู่เอ
อ่าไม่มีใครอยู่แล้วไม่มีใครอยู่ น่าจะสกายว่ะ
ดูนี่คุณดูนี่ ปัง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 
เพราะเราซ้ายข้างบน
เนี่ย
ส่วนปอระวังขวากับซ้าย
ตบตาย
เฮียไอ้ปอนั่งคมจัง
ปัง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 
Enemy remaining.
อีกตัว
ปัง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 
ไม่โดนไปยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเจ็บโคตร
มีปืนให้กูไหม
ไม่มี
มึงไม่เนียนอ่ะ
กูกูวิ่งกูวิ่งกูด้วย
นัดวิ่งมาวะ
จัดมา
กูว่ามีฮิวนะฮิวสิบ
โอเค
สี่สิบวิ
กูมองนี่กูมองนี่
อยู่อยู่ในซ้ายซ้ายอ่ะ เออจัดการจัดการจัดการซ้ายไหม อยากได้ยิวจังเลยอุ้ยอุ้ยซีทีซีทีซีที
ไม่มีไม่มียี่สิบห้าวิ
ดูกูดูนี่
One enemy remaining.
อุ้ย สวยทำไมกูต้องเทรดให้ที่ฟองตลอดเลยวะ ดูกูดูนี่
ก็มีฮิวไหม
มี
โมโมกูรอดูข้างบน
เฮ้ยกูกูเล่นไม่ได้เพื่อนกูเล่นไม่ได้ โยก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 ดีกว่าไปไปเอเอมันอยู่นี่สองตัว
One enemy remaining.
อ่ะโอเคไม่ต้องละอยู่อยู่ในฮออยู่ในฮอ
สกายอยู่ข้างบนล่าสุดล่าสุดล่าสุดอยู่อยู่ในอยู่ใน
อยู่ tower อยู่ tower
ใช่ใช่ใช่ไม่รู้ไม่รู้เรียกว่าอะไร
ไม่มี
โมตายโป้ง
โอ้สุดครับ
โมไปโมไปโมไป
กูเนียนมาก
ทีมเรามีหีไหม
อ๋อ
เอาไปดิมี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 
อยู่ซ้ายตัวหนึ่ง
ซ้าย
ล็อกซ้ายไว้นะกูจะอุ้ย
ข้างบน
โอ้โอ้ กูเดี๋ยวกูเป็นเหยื่อให้ มึงเป็นเสือให้กู
ปังฮะ
สามนัดสามนัดแล้ว
ปัง
ดีแล้วเหยียดเคเฮียนะสุดท้ายมันให้ว่ะ
จะได้ใช้เลยจะได้
รอก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยวาง
มีมีสองมี
ตายอุ้ยอยู่ซ้าย
เดี๋ยวเลย
ปัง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 
วิ่งวิ่งวิ่งน่ะกูบอกแล้วว่ามันรู้ว่าเราจะมาไอ้โมชื่อยัง
นัดอันติเลย
มันมันไม่มีมันมันมีแค่ตัวเดียวในเออะโอเค
โอ้โหเหี้ยกด E ไม่ทัน
ซีทีตัวนึงนะซีทีเอ้ย under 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 under
โอ้โหมาได้ไงวะเอ้ยมันมันอยู่ข้างนอกหมดเลยอยู่ข้างนอกหมดเลยสองตัวที่เนี่ย
เดี๋ยวกูบินโดรนให้ก่อน
ไอ้โมมันอยู่สายมึง
เดี๋ยว
ไม่ไม่ทะลุอ่ะ
One enemy remaining.
ร้อยห้า
ไม่มันไม่ทะลุอ่ะตรงนั้น
กูก็ไม่รู้แต่กูยิงมาเป็นร้อยห้าก่อน
โดกับแมงฟาดหน้ามัน
โอเคมันตายละ
เดี๋ยวกูสแกนให้ก่อน
ไม่ถ้าเกิดกูสโมกแบบสโมก
เพื่อน
เหี้ยสแกนสวยจัดเลยไอ้สัสเขินเลยว่าแม่งสแกนให้กูยิง
แป๊บนึง
วิ่งวิ่งยัดเลยเปะล่าวิ่งยัดเลยเปะล่ากูสโมกให้ละ
ได้ได้เลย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 
โอ้โห
วิ่งยัดเหี้ยเลยดีกว่า
สับไป
วิ่งยัดเหี้ยเลยดีกว่า
โมโมอยู่ซ้ายตัวนึง
ไปโดสวย
ไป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 ตัวหลังมาหลังมา
Spike down B.
ยิงให้เพื่อน
กูเดือดอะไรวะเนี่ยของกูเดือดไอ้ฟอง
ซีทีตัวหนึ่งนัดนัดวิ่งไปเลยนัด
One enemy remaining.
ปัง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 
ไอ้นี่นะ
สวยนะกูกำลังดูอยู่
วิ่งเลยวิ่งเลยทุกคนเลย
โดเก็บออฟก็ได้นะ
โมกูยอมไงวะ
นี่ไงวิ่งยัดเข้าไปเลยวิ่งยัดเข้าไปเลย
ด้านบนขวาตัวนึงขวาตัวนึงนี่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 ตรงนี้ตรงไอโมไอเหี้ยมึงบายกู
I cannot see. I'm legally blind.
ถีบไอ้เออ
Come back, come back, come back. ตัวตัวไอเลสเลสเลสอยู่เลสอยู่เอง
Last player
ไวเปอร์โดนไปแปดสิบไวเปอร์โดนไปแปดสิบสองยิง
โอ้โหสะบัดไม่
เดียวมันเซอร์ไพรส์มึงด้วยวะเด้อไม่รู้มันไม่รู้ไม่รู้มันไม่รู้
เนี่ยแบบมันโดดมาพร้อมกันสี่ตัวบงควอดคิวเลย
เอ๋ฮะความ
Three days later.
รถไฟโชย
อาจารย์เอตัวเอง
เป็นไงล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันเช็ค
มันเช็คมันเช็คเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ด้านไหนตอนนี้นะ
เอาทันทัน
เสร็จแล้วทุกคน
โลโล
Scanning ahead.
ออนออนออนหัวหน่อย
ครับผมครับ
เฮ้ยโมโมมี
กูไม่ได้มองนะกูไม่ได้มอง
มันเห็นกูได้ไงวะ
กูก็ไม่มาทางนี้หรอกฟอง
ชม
โมเติมกูหน่อย
ไซเฟอร์เอาไปร้อยหนึ่งไซเฟอร์อะไรวะคัมเบอร์ ไอ้ฟองไอ้ฟอง
อะไรวะเนี่ย
กูไม่มึง
โอ้โหกูหันไปตรงแต่ไม่ยิง
โอ้
สวย เลยหน้าอยู่ข้างหน้ามึง
ไม่ได้อยู่แล้ว
สวย
โอ้อยู่
น่าจะอยู่ตรง
อยู่อยู่
ตรงนี้หมดเลยปะ
สองตัว
อยู่ตรงนี้หมดเลยปะ
One enemy remaining.
เนียนมาก
อีกตัวไม่เห็นอีกตัวไม่เห็น
ตัวอยู่ไหนอุ้ยเหี้ยมันดิ้นเลยกู What What the fuck ตรงตรงนี้มีพีคนะตรงประตูบานนี้ไม่ละไม่ใช่ปาบานนั้นละ
กูหิวแล้วนะ
เฮ้ยมันดันมันดันมันดันเพื่อนมันดัน
มีอันเตียมันมีอันเตีย
พอชิมหน่อยดิ
เอเอสองตัวนะ
ห่วย
เอเลน่ากับเลส
มันมันมันว้ามานะมันว้ามานะ
โอเคกูไปเล่นกูไปเล่นกูกำลังไป
ไล่ไล่ไล่
เครื่องบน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 
อุ้ยไอ้เหี้ยอยู่ขวา มันโดดเตี๋ยววะนัดมานัด
นัดนัดมาวางนัดมาวางนัดมาวาง
ระวังขวานะไม่มีใครดูก่อน
โอ้โห
มองไม่เห็นนะตรงกู
นั่นไงอยู่ขวา
มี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 
มองไม่เห็นจริงตรงกู
ปอน
มองไม่เห็นจริง
ยิวยิวยิว
ปอน
โอ้โหกูยิงขอบคุณมาก
ไอ้ปอนหลบเข้าไปปอนปอนหลบเข้าไป
อันตีได้นะปอนปอนอันตีได้
ปอนหลบเข้าไปมึงไม่ต้องออกมามึงไม่ต้องออกมา
ได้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 
แชมเบอร์ซ้ายใช่เหรอโมโมเล็ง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 สูงสูงไหม
ไม่มันจะเดินมา
กูแจ้งเสียงให้แล้วกูว่ามันมาทางเนี้ยทางเอที่พวกไอโดไม่ไปอ่ะ
เออ
จริงกูสโมกปิดไว้กูไม่รู้ว่ามันไปได้ป่ะ
ใช่ใช่แล้วใช่แล้วมาจริงมาจริงเอหมดเลย
ไปจริงไปจริง โอ้โหมันให้กูสองเมตรกูถามจริง
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
กูกำลังเหม่อเลยฟังขอโทษ
Spike planted.
เชื่อมันไปทุกทางที่เราไม่ไปว่ะ
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งไฟเบอร์
ไอโมมาสไนป์ดูเนี่ยมึงอ่ะดูไลฟ์มึงอ่ะ
ไฟเบอร์อยู่เนี่ย
ของหลังเปิด
ก็ปิดแม่งเลยละกัน
อยู่ในไซส์สองตัว
ข้างบนสองตัว
ไซส์
ตัวสองตัว ไม่อยู่ทีเดียวสกายสกายโคตรเจ็บสกายโคตรเจ็บอยู่นะ
Enemy remaining.
โดนได้ไงวะ
ข้างบนข้างบน
นอกไวเปอร์ไวเปอร์อยู่ ไม่ได้ด้วยเราต้อง
ได้ยินเหมือนวิ่ง
มาหมดเลยมาหมดเลย
โอเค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  ไอ้นั่นนั่นนั่นระวังข้างหลังให้หน่อย
นัดดูไว้นะกูแอบ
สโมกมาแล้วสโมกมาแล้วไวเปอร์มาแล้ว
ปัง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 
ฟ้องฟ้องแปดฟ้อง
โอ้โห
โดจะได้อ๋อโดไปบังว่ะ
ไอ้นั่นนั่นดักไว้เลยนะดักไว้เลยดักขวาไว้เลยนะ
โดโดโด
มันจะขึ้นมาเดี๋ยวมันจะขึ้นมานั่งไว้นั่งไว้นั่นนั่งไว้ เออ
ว่ามันเทรดแล้วมันโยกอ่ะ
ไอ้โมงไปตายทำไมเนี่ย
โยกโยก
มึงหลอนก่อน
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เสือโมง
กูเล่นประตู
โอ้ยเหี้ย
แม่งยืนมองหน้ากูเลย
Spike planted.
ตกใจ
แชมเบอร์หกแปด
มันเห็นมันเห็นฟ้อง ไม่รอดได้ไงวะเหี้ย
นั่นน่ะสิไอ้สัส
โมไอโมไอโมไอโม
ฟ้อง
ยกเต็มเลยไอโมไอโมไอเหี้ยไอโม
ปล่อยมันเข้ามาได้ยังไง
กันเองกันจริงไหมเนี่ย
Spike planted.
มันแทนแล้ว
ยิงโดนกูนะฟ้องสวย
อยู่ซ้าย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 อยู่ซ้าย
ได้แล้ว
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่เมนอยู่เมน
อ่ะกูกู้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 
เออ
กูไปกูไป
กูภัยกูภัย ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ไหวแล้ว
ไม่มาหรอก
โอ้โห
ไม่มาก็เฮียอะไรอีกสัตว์
ถอยมาถอยมาเฮ้ยประตูเปิดประตูเปิด ประตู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 มี
อ่ะเข้ามาเลย
ฝากดูหน่อย โอ้โห
เจ็ดหก
โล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 ไอ้เหี้ยนี่โล
มายิงกูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ขวา
Last player standing.
นี้ก็ดูรอดูป้อมปืนกู
ไหนไว้ป้อม
เข้าหรือยัง
เข้าจะเข้าจะเข้า
เอาแล้ว
โอเคตัดเลยหน้าละ
มันเราเห็นหรือเปล่า
เหมือนจะเพราะว่ามึงมึง
ใกล้ใกล้โดนแล้วใกล้โดนแล้ว
น่าจะไปแล้วน่าจะไปแล้ว
แกนกูทำที่อะไรอ่ะ
กูไปนะกูไปนะเฮ้ยโมโมโมดักไว้โมดักไว้ เก่งมากน้องเก่งมากน้อง วิ่งยัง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 
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
ระวังมันมาด้านหลัง
ยังอยู่
ระวังมันอาจจะวิ่งด้านลงล่างแล้วขึ้นด้านหลังก็ได้นั่นไง
ไม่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 ไปไหนเลยไม่ไปไหนเลย
กูมองแบบ
กูโดนกูโดนแฟดกูโดนแฟด โอ้โหแล้วมาทำเหี้ยตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยในไซส์ตัวในไซส์สองอยู่ตรงเนี้ยสองตัว
เบอร์
ไวเปอร์ก็อยู่นี่
Spike planted.
แล้วแล้วใครมันกดเด้งไอ้ฟอง
ไอ้เหี้ย
ฟองกดเด้งทำไมธนู
เจ็ดสองเจ็ดสองไวเปอร์ ด้านบนอยู่บนห้องบนห้อง
Last player standing.
ทำไมกูโดนแทนไอปอนอ่ะ
กูก็งง
ถ้าไวเปอร์ไม่อยู่เลยหน้าตาย
ไอ้ ไอ้โมเหี้ย
โอ้โห
มันโดนมันโดนไวเปอร์ยิงกูเลย
หนีหนี
อันตีนี้เหรอ
กูตายดิถ้ากูอยู่ข้างใน
Spike
เฮ้ยไอ้โมไอ้สัส
นี่ก็ตายตรงนี้ก็ตาย
จะตายจริงไอ้เหี้ยจะตายจริง ติดกูด้วย
under หนึ่ง
โมมึงมีวาร์ปมึงมีวาร์ปมึงมีวาร์ป มีวาร์ปหนีมีวาร์ปหนี
มึงอย่าไปอย่างนั้นดิเดี๋ยวมันรู้มันยิงทะลุได้เดี๋ยวมันยิงทะลุออก
จริงจริง
ขวามีปืน
โม เดา
ไม่มีไม่มี
มึงไปมึงไปกูดันกูดัน
You want to play? Let's play.
ใช่ละเอละเอละ
เอสเคมันหยุดไอ้สัส
เอไหนวะมึงหลอกกูไอ้
Revealing area.
นั่นไงนั่นไง
แท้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 กูแท้กูแท้กู
แหมไอโมกูกูไปช่วยนะกูกำลังไปช่วย
I've got your trail.
เข้าหมดเข้าวัน
เชี่ยวมาแล้วมาไปแล้ว
Spike down B.
ไอ้โด
Enemy remaining.
อยู่อยู่ร้องอยู่ร้องอยู่ร้อง
ทุบทุบทุบโต้ชุบเราต้อง
โอ้โห
เหลือห้าคนเราต้องเหลือห้าคนโต้
ยิงโดนโดไอ้สองคนเลย
เออ
Defenders win.
จบแบบหล่อที่